Girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your head down.
ค่ะวันนี้พลอยก็อยากมาพูดให้ฟังเรื่องของบอสของพลอยนะคะ คือพลอยทำงานอยู่ที่บริษัทชิปปิ้งอะค่ะอยู่ที่บริเวณสีลมนะคะ นายของพลอยเป็นคนที่ไม่มี leadership เลย แล้วก็ไม่มี responsible เลยนะคะ คืออย่าง say วันเนี้ยพลอยบอกเขาว่าเออนายวันนี้มี appointment นะ เพราะว่าคุณต้องไป meeting ตอนเก้าโมง แล้วนายก็บอกพลอย cancel เลย คือเขาไม่อยากไป พลอยก็แบบอ้าวถ้า you ไม่ feel ที่จะทำงาน you ก็ไม่ต้องมาทำงานนึกออกปะคือพอมาทำงานแล้วทำให้เรารู้สึก fail อะเออ แล้วก็แบบเป็นคนที่ไม่ organize อะไรเลย คือพลอยเคยถามเขาว่า เออ จะให้เอาไฟล์นี้ไปไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ อันนี้มันเป็นแบบ duty ของคุณอะไรเงี้ยพลอยก็แบบ เออทำไมทำไมไม่ nice อะคือเขาเขาน่าจะ friendly นะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบเป็นผู้บริหารอยู่แบบระดับ management ขึ้นมาถึง level ตรงนี้แล้ว เขาก็น่าที่จะมีแบบแบบ character ที่มันน่าจะเหมาะสมกับตำแหน่งของเขานึกออกมา แล้วพลอยก็แบบบางทีก็ก็ไม่อยากแบบทำงานด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนร่วมงานก็เหมือนกัน คือบางทียิ่งกว่านายอีกแบบ พูดกับพลอยก็แบบบางทีก็ไปแอบนินทาการหาว่าพลอยแบบพูดไทยคำอังกฤษคำอะไรแบบเนี้ย คือบางทีภาษาไทยมันแบบอธิบายความหมายได้ไม่ลึกซึ้งเหมือนภาษาอังกฤษไง คือถ้าจะให้พลอยไปบอกว่าเออตอนนี้พลอยรู้สึกแบบ upset นะ คือจะให้พลอยพูดภาษาไทยว่าอะไรอะคือ upset อะภาษาไทยอะคือรู้สึกไม่ดีมันก็แบบ มันก็มันไม่ใช่ upset อะนึกออกปะคือพลอยก็พลอยก็พยายามนะ คือก็ put effort ลงไปไม่ใช่ว่าแบบไม่พยายามเลยแบบ ก็พลอยก็โอเค เคยไปอยู่เมืองนอกมาเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยแบบไปซัมเมอร์กับเพื่อนมาตอนมสามอะไรเงี้ย แล้วก็พลอยก็พูดแบบนี้มาตลอด ก็คือพลอยก็คิดว่ามันเป็นภาษาอังกฤษบางคำมันคือแสดงแบบ express ได้มากกว่าภาษาไทยอะไรเงี้ย เออแบบคนทั่วๆไปเขาก็แบบไม่รู้ว่าพลอยว่าเขาอาจจะอิจฉาก็ได้ที่แบบพลอยพลอยแบบพูดภาษาอังกฤษได้มากกว่าเขาอะไรเงี้ย จะให้พลอยพูดภาษาอังกฤษให้ฟังประโยคนึงเหรอคะ ก็ได้ค่ะ Have you been to Japan?
โอเคป่ะคะ ก็คือโอเค สำเนียงพลอยอาจจะดีอะไรอย่างเงี้ย คือพลอยพลอยก็ คือก็ฝึกอยู่ตลอดไปอยู่มาตั้งเดือนหนึ่งก็ต้องพูดได้อะค่ะ Do you like pop music? คือก็แค่ต้องต้องใส่อารมณ์เข้าไปนิดนึง บางคนแบบ เอ้ยทำไมพูดภาษาอังกฤษได้ไม่เหมือนพลอยอะไรเงี้ย พลอยก็ ก็แบบ so คือพลอยก็ไม่ได้เก่งอะไรแบบนั้นนะคะ
Three. Girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your head down. Sapphire and faded jeans. I hope you.